ใช่แล้วครับเสียงใหญ่ย่างใส่แล้ว ไปครับตัวที่สองขึ้นนับกันขึ้นมาแล้ว เอาเอาทิดขึ้นมาเอาลูกเอา เอา ตัวที่สองตัวลงเลยตีกันขึ้นมาแล้ว มาแล้วครับ ใหญ่ทั้งคู่ตัวจะเข่าวะ วนเวียนออกแล้ว ลุ้นแพ็คคู่หรือเปล่า อยู่ไกลแท้น้อขึ้นมาทำไม บ่กล้าตัวหนึ่งบ่กล้า เข้าทางหลังอีก หืม ใส่กันแล้ว ใส่กันแล้ว ตอนออกมา ตอนมันออกมา อ่า ตอนออกมาละ อย่าเลียนหนีมัน ยางออกมา เรียบร้อยครับติดแล้วเรียบร้อยหนึ่งตัว เอารอชมตัวนั้นขึ้นมาบ่ ปุ่นอยู่ห่างๆปุ่นเอาแม่ไก่ย่างเข้ามาบ่ ดึงเอาไปกึม อืมนั่งฟอกันแล้วบาทนี่ นกตัวกับบ่ปาก เอานับหนึ่งแต้มซะก่อนครับเสียงใหญ่ บ่ฮู้ว่าจะกุกครับมาฮอดบ่เคยบ่ได้ยินเสียงกุกเลยมีแต่เหียกอย่างเดียว แต่เหียกกับคู่ เดี๋ยวรอชมว่าสิมีแพ็คคู่บ่ครับเพราะว่าตัวหนึ่งมันอยู่ห่างๆครับ